มาคอมเมนต์ใช่ครับ
เมื่อวานป้าทานอะไรกลายเป็นคำถามสำคัญคำถามแรกของนักกำหนดอาหาร
อ๋ออันนี้ตอบ แต่แบบที่เขาว่าเหมือนกับเมื่อวาน
เพื่อให้พวกเขารู้พฤติกรรมการบริโภคของผู้ป่วย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุ
แล้วที่ไปเมื่อวานอาจารย์
นี่จึงกลายเป็นที่มาของชื่อแฟนเพจ ซึ่งนิสิตชั้นปีที่ 1-4 จากภาควิชาโภชนาการและกำหนดอาหาร คณะสหเวชศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมกันจัดทำขึ้น โดยใช้เวลาว่างหลังเลิกเรียน การทำงานจะแบ่งหน้าที่ตามความถนัดของนิสิตแต่ละคน เริ่มตั้งแต่การค้นหาข้อมูล
ไม่ควรแนะนำการดื่ม
ประชุมสรุปประเด็น ย่อยข้อมูลเหลือเฉพาะประเด็นสำคัญ จัดทำข้อมูลภาพหรืออินโฟกราฟิก และนำเสนอผ่าน Fanpage Facebook ซึ่งเป็นสื่อออนไลน์ที่สามารถเข้าถึงกลุ่มคนทุกเพศทุกวัย
เรื่องสำเนียงสั่งจากนอกเข้ามาจะมีคำตามตัวที่สองทางไอยูคือที่มี
และสามารถตอบโต้กับนิสิตกลุ่มนี้ได้โดยตรง ระยะเวลาเพียง 1 เดือนครึ่ง นับตั้งแต่เริ่มเปิด Fanpage นี้ ก็มีผู้กดไลค์แล้วกว่า 52,400 ไลค์ ถือเป็นความสำเร็จที่แม้แต่พวกเขาเองก็ไม่คาดคิด
คือนี่อยู่แค่กะทิ
หลักๆนะฮะก็จะเป็นเรื่องของการทานอาหารแน่ๆแหละพวกเราจะรู้กันทุกคนเราก็จะค่อยๆหยิบอาหารที่เป็นประเด็นหรือว่าข้อสงสัยทางอาหารที่คนมักจะสงสัยกันอย่างเช่นจากประสบการณ์ผมเองที่เห็นเนี่ยคอนเทนต์ล่าสุดที่ลงไปได้ไม่นานคือเรื่องของน้ำมันปลาและน้ำมันตับปลาหลายๆคนยังเรียกสลับกันอยู่ถามว่าอะฉันกินน้ำมันตับปลาเป็นประจำอาจจะกินทำไมอะครับเพราะว่าอย่างนั้นอย่างนี้อ๋อยังมีข้อสงสัยเราก็หยิบมาเป็นประเด็นใช้ในการทำเนื้อหาแล้วก็เผยแพร่ให้คนเคลียร์ข้อสงสัยตัวนี้ได้นอกจากการทานอาหารก็จะเป็นเรื่องของการใช้อาหารเสริมหรือว่าข้อต่างๆที่คิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญและทุกคนยังเข้าใจผิดอยู่เราควรจะรู้โดยที่เราใช้คำว่าเข้าใจผิดเนี่ยเราอ้างอิงจากหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะครับผม
ที่จะวาดเป็นเส้นแล้วก็
ส่วนสำคัญที่ทำให้ Fanpage เมื่อวานป้าทานอะไรได้รับความนิยมจนมีผู้ติดตามแบบก้าวกระโดด
ไม่มันถ้าเจียวมันต้องเติมน้ำมันเข้าไปด้วย สมมติไม่ต้องสมมติเอา
คือการนำเสนอข้อมูลด้านโภชนาการผ่านอินโฟกราฟิก
มันมีสูตรคำนวณอยู่ครับ
ซึ่งถือเป็นการแปลข้อมูลเป็นรูปภาพ
ซึ่งก็อยู่ในเพจแล้วครับแต่คือ
ทำให้เกิดความเข้าใจมากขึ้น เช่นพลังงานที่ได้จากขนมหวานหลากหลายชนิดเหล่านี้ หรือการกินผลไม้กี่ชิ้นจะให้พลังงานจำนวน 60 กิโลแคลอรี่ ประกอบกับคำเตือนที่ชวนให้คิดก่อนกิน ก็ช่วยเพิ่มพลังการสื่อสารได้ไม่น้อย
โรงพยาบาลประมาณนี้
สิ่งที่ขาดไม่ได้ในแต่ละรูปภาพก็คือแหล่งข้อมูลอ้างอิง
เหมือนจะไปสอง ฝาก
เพราะนอกจากจะให้เกียรตินักวิชาการที่ทำการวิจัยเรื่องนั้นๆแล้ว ยังเป็นการยืนยันความถูกต้องของข้อมูลอีกทางหนึ่งด้วย
ความต้องการพลังงานก็จะได้แล้วว่า เอ้ยกดเป็นสารอาหาร
แต่หากผู้ติดตามคนใดไม่เชื่อหรือมีข้อโต้แย้ง พวกเขาก็พร้อมที่จะชี้แจงด้วยเหตุผล
เพจนี้ก็คือต้องการให้ความรู้ในเชิงที่ว่าเป็นโภชนาการที่มันค่อนข้างใกล้ตัว เหมือนกับเราเห็นได้ในชีวิตประจำวันนะครับอย่างเช่นพวกอาหารพวกอะไรพวกนี้ทั้งหลายแต่สังเกตว่าคนที่จะมาโพสต์ในถามคำถามในเพจมากๆจะเป็นเรื่องของการลดน้ำหนักครับก็คือข้อมูลที่ได้ก็สามารถเอาไปใช้ได้จริงเลยเช่นอย่างคอนเทนต์เครื่องดื่มหลายๆอย่างครับถ้าเกิดว่าเราลดปริมาณการบริโภคลงก็จะทำให้เราได้รับพลังงานน้อยลงโอกาสที่จะเก็บสะสมเป็นไขมันเพิ่มมันก็จะน้อยลงประมาณนี้ครับ จะเอาเรื่องอะไรคอนเทนต์สั้นหยิบอะไรได้
เป้าหมายระยะยาวของนิสิตกลุ่มนี้ คือการทำให้ Fanpage เมื่อวานป้าทานอะไร กลายเป็นแหล่งความรู้ คลี่คลายข้อสงสัย และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นด้านโภชนาการ เพื่อให้คนไทยฉลาดกินฉลาดใช้ ไม่ตกเป็นเหยื่อของผู้ผลิตและวงการโฆษณา เพราะพวกเขาเห็นว่าปัญหาสุขภาพของคนไทยในปัจจุบัน เกิดจากการขาดความรู้ความเข้าใจด้านโภชนาการ และมักจะหลงเชื่อการบอกต่อ โดยไม่มีหลักฐานอ้างอิง Weeranan kanhar Voice TV รายงาน